BenHome พาเที่ยวในคลิปนี้เราพามาเที่ยว 3 คาเฟ่ 3 สไตล์ที่คันนายาว
เย้
นะ โอ้สวนญี่ปุ่น
ดูรูปแก้วอย่างกับแก้วไวน์ <laughs> ตัวซี่โครงหมูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขานุ่มขนาดไหน โอ้ยกระดูกนี่ร่อนออกมาเลย
เราก็มาเที่ยวแถวกรุงเทพกันบ้างเนอะ
ใช่ก็ใกล้ๆบ้านเรา
ในคลิปเนี้ยเราก็เลยพามาเที่ยวทั้งหมด 3 คาเฟ่นะซึ่ง
อือฮึ
3 คาเฟ่เนี้ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันใช้เวลาขับรถก็ไม่เกิน
อืม
15 นาที
ก็คือถ้าเกิดใครมีเวลาก็ไปอย่างต่อเนื่องได้
ใช่ใช่ที่แรกที่เรามาก็คือ Hidden Leaf Matcha
อือฮึ
เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ตกแต่งร้านแบบว่าเหมือนร้านไอ้นี่เลย กินบะหมี่
บะหมี่เหรอ
เออในความรู้สึกของเราอันนี้คือร้านบะหมี่
นาที แต่ในความรู้สึกเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นร้านขายพวกชาสไตล์ที่เกียวโตอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่า
อ๋อ ใช่เดี๋ยวตามเข้ามากันเลยไป คือจากในร้านเนี่ยเราจะออกไปสวนที่ด้านนอกเราก็จะออกประตูนี้นะแต่ออกมาก็จะเจอห้องน้ำก่อนแล้วก็ จะไปเจอสวนนะตามมา
นะ โอ้สวนญี่ปุ่น สวน
ก็จะเป็นเหมือนสวน ญี่ปุ่นเล็กๆอยู่ด้านข้างของร้านเลยนะ พอเราเดินเข้ามาในร้านเนี่ย ทางขวามือก็จะเป็นที่สั่งอาหารเลย ส่วนทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นที่นั่ง โดยที่นั่งที่เนี่ยก็จะเป็นที่นั่งเสื่อนะ ก็คือถอดรองเท้าแล้วก็นั่งเสื่อ แล้วก็จะมีที่นั่งกินตรงเคาน์เตอร์ด้วย อยู่ประมาณนิดนึง ไม่เยอะมาก ในร้านเนี่ยก็จะเป็นตัวติดแอร์ ถ้าเกิดใครอยากนั่งชมสวนก็เดินออกมาข้างนอกก็จะได้ แบบบรรยากาศดีๆ เป็นวิว สวนญี่ปุ่นนะด้านนอก ตอนนี้ออเดอร์ที่เราสั่งก็มาแล้วนะ ตัวนี้จะเป็น Japanese Cheesecake และตัวนี้ก็จะเป็นดังโงะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Rose Matcha เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองที่เครื่องดื่มก่อนเลย ดูรูปแก้ว <laughs> อย่างกับแก้วไวน์ <laughs> ไม่รู้ต้องจับยังไงแล้วเนี่ย ตัว Rose Matcha นะ ก็จะเป็นชาเขียวแล้วก็ ผสมด้วยน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวนะ ก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็หอมหวานกับตัวน้ำผึ้งนะ ส่วนกลิ่นกุหลาบนี่อาจจะมีเล็กน้อยมาก เดี๋ยวลองชิมขนมกันต่อเลย อันนี้ก็ต้อง ราดซอสหน่อย ตัวดังโง่นี่ก็แปะทองมาเลย ดูหรูหรามาก ชิมกัน ดังโง่ก็จะเป็นขนมแบบข้าวเหนียวนิดนึง โรยด้วยตัวผงถั่วนะ แล้วก็ราดด้วยคาราเมลอะไรประมาณนี้ ก็อร่อย ไม่หวานมาก ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็น Japanese Cheesecake ที่เราถูกใจ <laughs> ยังไม่ใช่ขนมนะ แต่เป็นช้อนนี้ ช้อนน่ารักมาก มีรูปดาวแล้วก็มีเหมือนเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ตัว Japanese Cheesecake ของเขานะ มีความนุ่มเบา หอมชีส อร่อยมากเลย ถ้าเกิดใครมาชินแนะนำให้มาสั่ง Japanese Cheesecake นะ แล้วก็มาทานคู่กับเครื่องดื่มของที่นี่กันเลย เป็นพวกตัวมัทฉะก็จะเหมือนตัดรสชาติกันได้ และเพิ่มความอร่อยของตัวขนมด้วย
ก็สำหรับ Hidden Leaf Matcha มันก็จะเป็นคาเฟ่ที่เล็กนิดนึง
ไม่ได้กว้างมาก
อืมใช่
แต่ว่าแต่งสวยนะ
ใช่สวยมากเลยเบนชอบสุดเลยสวนด้านหลังอ่ะ
ใช่ ก็คือทะลุเข้าไปจากห้องแอร์ไปด้านหลัง แล้วออกไปด้านข้างของร้าน
อืม ที่คาเฟ่เนี่ยก็จะมีคนมาเรื่อยๆ
ใช่
ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เพราะชินว่าอะไรรู้ไหม เครื่องดื่มเขาก็ดี
อืมขนมอร่อย
ขนมก็อร่อย ใช่เราชอบมากเลยชีสเค้กแขกเลยมาอยู่เรื่อยๆเลยเนี่ย
สังเกตเลยแบบคนมาจอดรถตรงเนี้ยก็แบบเดี๋ยวก็เข้าเข้าออกออกกัน <laughs> โอ้คนแบบค่อนข้างเยอะอ่ะ
ใช่
ไม่รู้จะแนะนำอะไร
แนะนำให้มาดีกว่า
อ๋อเออใช่
<laughs> มาชิมมาสูตรบรรยากาศแบบสไตล์ญี่ปุ่น
เออทำให้หายคิดถึงญี่ปุ่นส่วนที่จอดรถก็มีเพียงพอเพราะว่านอกจากลานข้างๆตรงเนี้ยก็ยังมีลานข้างหน้าเขาก็จอดได้
ใช่ ใช่
นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคาเฟ่ที่ถัดไปกันเลย
โอเคว่าไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตาม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่2กันแล้วก็คือร้าน Low Battery ที่นี่ก็จะเป็นร้านสไตล์มินิมอลนะทางร้านก็จะมีแบบเหมือนสีขาวสีดำส่วนที่จอดรถเนี่ยของทางร้านจะอยู่ด้านหน้าของร้านเลยนะเนี่ยตรงนี้ จอดรถได้ประมาณหนึ่ง
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือเวลาจะเปิดเข้าก็กดอันนี้แล้วก็จะเปิดเข้า
อ๋อ เราหวังว่าชินคงจะไม่นั่งกลางแดดเนาะ
เรามาที่นี่ เขามีห้องให้นั่งแต่เราจะนั่งดื่มกันตรงนี้
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ชมน้ำไง ออกจะสวยงามเห็นบอกน้ำไหลตลอดด้วย
นี่น่าจะไม่ใช่คาเฟ่ของผู้สูงอายุนะ
คือมานี่ระวังตกล่องน้ำอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ด้านนอกก็จะมีที่นั่งด้วยนะ
อ๋อ มีเนี่ยนิดหน่อย
ใช่
ร่ม แล้วก็ไปนั่งอีกห้องหนึ่ง โหดูสภาพ บึ๋ง บึ๋ง
แต่ก็ต้องบอกว่า คือที่นี่ก็จะเป็นห้องเล็กๆเนี่ยก็คือมีห้องสีดำก็จะเป็นว่าสั่งออเดอร์แล้วเสร็จห้องของ ทางลูกค้าเนี่ยที่เข้าไปนั่งก็จะเป็นห้องสีขาว ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน
เปิดแล้ว
คือเข้ามาเรารู้สึกอย่างหนึ่งว่าเราเหมือนอยู่ในตู้ปลา <laughs> คือ เศษหินในตู้ปลาก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> พื้นทางเดิน ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีกระจกใสๆแล้วก็เหมือนดำน้ำว่ายน้ำ ตอนนี้ออเดอร์ เครื่องดื่มเราก็มากันแล้วนะ ตัวแรกก็จะเป็นคาราเมลป๊อปคอร์น milk ตัวนี้ก็จะเป็นป๊อปคอร์นจริงๆเลยนะ แล้วก็มีคาราเมลราด แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นนม เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้เนี่ยพอกินไป นึกว่าชินอยู่ในโรงหนังคือกินป๊อปคอร์นไปด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆนมมีรสความหวานนิดเดียว แต่ความอร่อยก็คืออยู่ที่คาราเมล แล้วก็ไปรวมผสมกับนม ก็จะได้รสชาติหวานๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันเอสเปรสโซ่ con panna ข้างบนเนี่ยจะ top ด้วยตัวช็อกโกแลตขูดนะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ เดี๋ยวเราลองมาตักชิมกัน ตัวนี้ หอมกาแฟ แล้วเราได้รสความหวานจากตัวช็อกโกแลต จะมีรสชาติขมๆหวานๆ ทำให้แบบว่ากินแล้วไม่เบื่อแน่นอน ใครมาถ้าเกิดชอบช็อกโกแลตหรืออะไรเงี้ย ลองสั่งตัวนี้ดู ในส่วนด้านในของ Lowbattery Cafe นะ ก็จะมีร้านที่ตรงนี้นะ เขาก็จะทำกาแฟให้เรา ส่วนที่เราเข้าไปนั่งได้ก็จะมีห้องสีขาวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ของตรงนี้เนี่ยก็จะมีชั้นบนให้ขึ้นไปถ่ายรูปได้ แล้วเสร็จก็จะมีอีกห้องหนึ่งเข้าไปนั่งทานเครื่องดื่มกันได้ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูกัน เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนกันดูว่าข้างบนน่ะ เป็นฉากยังไง อันนี้นะก็เป็นบันไดก็ระวังสเต็ปนิดนึงที่นี่แบบว่าสีขาวสีดำจะมองยากนิดนึงเวลาเดิน
ขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ข้างบน ซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะเป็นที่โล่งๆเลย ก็จะมองเห็นตัวของร้านคาเฟ่ครบหมดเลยนะ ถ้าเกิดใครมาก็มาถ่ายรูปข้างบนนี้ได้
การโพสนี่มีการพอยเท้าด้วย สำหรับ Lowbattery Coffee เนี่ย มันก็จะเป็นคาเฟ่ที่แบบเป็นสไตล์มินิมอลแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นไปมีความขาวดำอะไรเงี้ยแบบได้ภาพออกมาแบบโทนเรียบๆแล้วก็
อือฮึ อะฮะ ใช่ อะฮะ
สามารถเล่นเส้น
ใช่
ของตัวตึก ได้ด้วย
ใช่ก็แต่มาที่นี่ก็ระวังตกน้ำหน่อยหนึ่ง
นั้นนะ ไอ้ที่ถ่ายรูปมันต้องเหมือนกับยืนคล่อมไอ้
กลางน้ำ
รางน้ำเขาอะ <laughs> มันก็ต้องระวังหน่อยอะไรเงี้ย
เออต้องยืนค่อม ใช่
แต่มันก็ได้รูปที่สวยดีก็อาจจะแต่งเป็นโทนแบบ ขาวดำอะไรอย่างงี้ก็ได้จะได้เข้ากัน
เอาเสื้อขาวมาด้วยแล้วก็ดำมาด้วยเลย
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปคาเฟ่อันสุดท้ายของเราของทริปนี้เนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นคาเฟ่อะไร
ก็ยังอยู่ในย่านคันนายาวไปกันเลยดีกว่า
ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่สุดท้ายของเราของทริป
เย้
ก็คือหมอกคาเฟ่นั่นเอง
ใช่
ก็ที่เนี่ยมันจะเป็นคาเฟ่ที่เป็นอีกสไตล์หนึ่งก็คือจะมีต้นไม้เยอะมากเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยต้นไม้อย่างเยอะ
ใช่ คือ มองแทบไม่เห็นเป็นลาน <chuckles> มองเห็นเป็นป่ามากกว่า
มันเป็นแบบร้านฝังตัวอยู่ในต้นไม้
ฝังตัว <chuckles>
<laughs> แทบมองไม่เห็นเลยว่ามันมีร้านตรงนี้
มีตัวร้านอยู่ตรงนี้
แต่ว่าเราสังเกตได้ง่ายๆเลยคือรถจะแบบจอดเต็มข้างทางเลยอ่ะ
อืม ใช่
ก็มันก็ดูสังเกตง่ายดีนะรถจะเยอะมากเพราะว่าร้านนี้เขาก็แบบว่าค่อนข้างฮิตเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวเข้าไปกันดีกว่านะ
ใช่ ตอนนี้อาหารที่สั่งก็มาแล้วนะ ของชินออเดอร์เป็นข้าวซี่โครงหมูอบนะ ตัวซี่โครงหมูเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขานุ่มขนาดไหน โอ้ย กระดูกนี่ร่อนออกมาเลย กระดูกหมูเขาเนี่ยทำดีมาก กระดูกนี่ร่อนออก แล้วรสชาติเนี่ยหอม ออริกาโน แล้วก็เนื้อเนี่ยยุ่ยเลย เดี๋ยวลองกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ก็แปลกคืออาหารเนี่ยซี่โครงหมู มันดูคล้ายฝรั่งแล้วก็มากินกับน้ำจิ้มแจ่ว นะ พอราดน้ำจิ้มแจ่วนี่ รสดีขึ้นเยอะเลย ถ้าเกิดใครมานี่ต้องเอาน้ำจิ้มแจ่วราดนะอร่อยอย่างนี้นะ จานต่อมาก็จะเป็นคาโบนาร่า เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติหอมเจ้มจ้นขนาดไหน คือว่าซอสขาวนี่เยิ้มมากเลย ซอสเขามีความหอมแล้วก็ เส้นเขาอะต้มมาแบบพอดีมากเลย ไม่ยุ่ยเกินไป ใครมาก็ลองมาชิม แล้วเขาก็จะมีอาหารหลากหลายมากเลย ชิมดูจากเมนูอาหารเนี่ยแบบอาหารเกือบทุกอย่างดูน่ากินมาก ใครมาก็ลอง ทดลองสั่งดูนะว่าชอบอะไรกัน แต่ตอนเนี้ย ชินหิว ชินจะกินทั้งหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเจอกัน แล้วก็เราก็จะถ่ายรูปที่นี่กันว่าสวยขนาดไหน
อืม
ดูดิ ใบใหญ่มากอะ นี่ครึ่งตัวชินเลยอะ
นั่นก็อยู่ในป่าเลยคุณนั่นไหนหมอกอยู่นี่
ตอนนี้หมอกยังไม่เห็น <laughs> เห็นแต่น้ำตก ตอนนี้เขากำลังคิดใบด่าง ต้นนี้ก็ดูน่ารัก ตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่ในป่าอีกแล้ว ข้างหลังนี้ก็จะมีแบบว่าน้ำตกด้วยนะ
ทำไมมันไม่มีหมอกล่ะ
ร้านหมอกมาวันนี้ไม่มีหมอกสงสัยเครื่องจะเสีย ยังไม่เห็นหมอกที่ไหนเลย ตอนนี้เริ่มปล่อยหมอกแล้ว เนี่ยมาดูกันตอนนี้
ก็จบไปแล้วกับ 3 คาเฟ่ 3 สไตล์ที่คันนายาว
เป็นอะไรที่แตกต่างกันมากเลย ทั้ง3คาเฟ่
ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะสนุกไปกับทริปของพวกเรานะ
ใช่ แล้วก็อาจจะตามรอยกันมาได้
เพราะว่า 3 คาเฟ่เนี้ยมันก็อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ใครชอบสไตล์ไหนก็ไปคาเฟ่นั้น
ก็ขับ หรือจะไปทั้งหมด 3 คาเฟ่เลยก็ได้
อาจจะเหนื่อยนิดนึง <laughs>
ไว้รอติดตาม BenHome พาเที่ยวคลิปหน้าว่าพวกเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนอีก และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ ก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้นะ
ที่ไหน
ร้าน BenHome ใน Shopee และ Lazada
ใช่ ไปดูของน่ารักน่ารักจับลงรถเข็นซื้อได้เลย
สำหรับคลิปนี้พวกเราไปแล้วนะ
บ๊ายบา
บาย
ย